เจ้าหญิงอนาตาเซียและเจ้าชายชามมิ่ง สวัสดีตอนเช้า
ท่านพ่อ อ้า พ่อคะ ท่านทำอะไรเนี่ย
ก็ มันเช้าแล้วนี่ พ่อว่าจะถามเจ้าว่าเจ้าจะหาเวลาไปเจอเจ้าชายที่อยากจะเจอเจ้าได้หรือเปล่า เจ้าอาจจะเจอเจ้าชายชามมิ่งของเจ้าก็ได้
โอ๊ยท่านพ่อ ข้าน่ะไม่ต้องการสิ่งใด เจ้าชายชามมิ่งน่ะคือแนวคิดแบบโบราณแล้ว ข้าน่ะอยู่คนเดียวได้ ตอนเนี้ย ยังไม่เช้าเลยด้วยซ้ำไปน่ะ
ไม่มีทาง ข้าน่ะตื่นเช้าอยู่เสมอแหละ ไม่แน่วันนี้พระอาทิตย์อาจจะมาช้า
พระอาทิตย์มาช้าอย่างนั้นเหรอ
เจ้าหญิงอนาตาเซียนั้นคือซูเปอร์เอเชียหรือศาลเตี้ยแห่งทังซองก้า นอกจากจะช่วยคนยากลำบากแล้ว นางยังกำลังค้นหาตัวเอง
นี่เจ้า เจ้าควบคุมไฟได้อย่างนั้นเหรอ อะไรนะ
ในสถานการณ์ค่ำเครียดเรามักจะได้ค้นพบความแกร่งในตัวเองอาณาเจ้านะกำลังค้นพบพลังตัวเอง
นี่มันอะไรกันเนี่ย
วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้น เราเลยเวลาอาหารเที่ยงมาแล้วเหมือนกับยังค่ำอยู่เลย อนาตาเซียห่วงมาก ทำไมพระอาทิตย์ถึงยังไม่ขึ้น แต่ว่ายังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง อาชญากรรมมันมักจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
หลายชั่วโมงซูเปอร์เอเชียปกป้องประชาชนของตัวเองและอาณาจักรข้างๆจากอาชญากรรม
เฮ้ยยะ ค่ะ เฮ้ย ยะ
ซูเปอร์เอเชีย
<laughs> ข้าหาบ้านไม่เจอ
นี่เจ้าหนู โอ้ ข้าบอกแล้ว ว่าอย่าออกจากบ้านตอนกลางคืนยังไงล่ะ
ขอบคุณนะซูเปอร์เอเชีย เราจะทำยังไงดีเราเริ่มไม่มีแรงเริ่มทนไม่ไหวแล้วพระอาทิตย์ไม่ขึ้นอารมณ์ไม่ดีเราอ่อนแรง
ไม่ต้องเป็นห่วง เรากำลังจัดการให้ปกป้องลูกๆกับสัตว์ให้ปลอดภัยอยู่ในบ้านก็แล้วกัน เราเชื่อใจคุณ
อาณาทุกอย่างปกติดีนะ
ข้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้ากลัว ทุกคนหวังพึ่งข้า ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากอะไรดีอะ
อาณาสถานการณ์แบบนี้ทำให้เรามีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองให้แกร่งขึ้นนะ
หมายความว่ายังไงอะ
ธรรมชาตินะกำลังเสียสมดุลทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกต้องการแสงอาทิตย์ อีกไม่นานทุกคนในทั้งสองกา ก็จะล้มป่วย นี่ไม่ใช่เวลาที่จะโทษตัวเองนะอาณานี่เป็นเวลาของเจ้า ที่จะทวงคืนความเชื่อมั่นจากทุกคน
มันก็ใช่นะ ข้าต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมพระอาทิตย์ไม่ขึ้น ข้าต้องกลับไปเมืองของเหล่าที่ปรึกษา ขอบคุณท่านที่มานำทางให้ข้า
โชคดีนะ ซูเปอร์เอเชียมาแล้วเหรอ
เรารู้ว่าเจ้าจะมา โอ้ไม่ เจ้าไม่เป็นไรนะ
เรากำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะไม่มีแสง เจ้าแกร่งขึ้นนะอนาตาเซียแต่อีกไม่นานพลังเจ้าจะหายไปเหมือนกันเจ้าต้องช่วยเรา
อนาเตเซีย เสาของท้องฟ้ามันเสียหายนะ อะไรนะ โลกของเราได้รับการคุ้มกันด้วยเสาต่างๆบนฟ้าน่ะ ความเสียหายของเสา มันก็ทำให้เงาของอวกาศน่ะ มันสามารถค่อยๆครอบคลุมดาวของเราได้
การตัดไม้ทำลายป่าทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราไม่แก้ไขมันเงาก็จะคลุมโลกเราทั้งหมดไม่นานโลกเราก็จะตาย
เดี๋ยว งั้น พระอาทิตย์ก็โดนเงาบังอย่างนั้นเหรอเนี่ย มันดูง่ายจังเลย ไม่ง่ายหรอก เราเตรียมยาเพื่อซ่อมชั้นเสาอวกาศให้แล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามีเสากี่เสาที่เสียหาย ใช้มันอย่างฉลาดนะอาณา ข้าจะจัดการปัญหาให้เอง ข้าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ข้าบอกแล้วไงว่าเราต้องห่วงเรื่องต้นไม้ของเรามากกว่าจริงด้วยนะ เฮ้ยอนาตาเซียเจ้าจะต้องออกไปทันทีข้ารู้เรื่องเสาพวกนั้นแล้ว แต่เจ้าต้องไปทางเหนือนะดูแลตัวเองด้วยล่ะ อนาตาเซียมีทหารที่เชื่อใจเดินทางไปด้วย หลังจากที่เดินทางข้ามเขาข้ามทะเล
เดี๋ยวนะ นั่นมันเสียงอะไรน่ะ
นายท่านหม่อมฉันเชื่อว่าหมู่บ้านใกล้ๆต้องการให้เราช่วยนะ
เราจะต้องไปถึงทางเหนือให้เร็วที่สุด เราจะเมินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้นะ ความมืดอาจถูกพวกโจรใช้ประโยชน์ทำร้ายคนอื่นน่ะ เฮ้ยยะ
อ๋อ
ฮะ เดี๋ยวก่อนท่านคือราชางั้นเหรอ
อ๋อ ข้าไม่รู้ว่าซูเปอร์เอเชียโจมตีคนไร้ทางสู้ด้วย
โอ้ไม่เลยท่านแอบทำตัวมีลับลมคมในนี่
ก็ เพราะว่าข้ากำลังวางแผนจะทำร้ายพวกโจรที่กำลังใช้ความมืดขโมยของจากบ้านต่างๆนะสิ
โอ้
ช่างมันเถอะเราสายแล้วล่ะ เรากำลังไปทางเหนือกันเพื่อไปซ่อมเสาท้องฟ้า
เพื่อไปซ่อมเสาท้องฟ้า ท่านรู้ได้ยังไงอะ
ก็ทางซองก้าไม่ใช่อาณาจักรเดียวที่รู้เยอะนะ ที่จริงแล้วเรามีปัญหาก็เพราะอาณาจักรเจ้านั่นแหละ
นั่นไม่จริงเลย
ก็แง่ล่ะ
ด้วยความเคารพนะเพคะ ท่านทั้งสองคน กำลังไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะ เรามาที่นี่ทำไมมันสำคัญเหรอ
อืม ก็ดีนะที่มีคนฉลาดอยู่ด้วย
เฮ้ย คุณน่ารำคาญมากๆเลยแต่เจ้าพูดถูกนะเราต้องให้คนช่วยมากที่สุด
หนทางข้างหน้ามันอันตราย แต่ทั้งสองคนมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดหมาย แต่เมื่อเดินทางเรื่อยๆราชาเอริกรู้ตัวว่าเขาชอบซูเปอร์เอเชียมากขึ้น
อืม ฮะ
เจ้าหญิงพักผ่อนก่อนนะ อาณา ทุกอย่างโอเคไหม
มันไม่มีดาวเลยอะ เราไม่รู้ตัวเลยว่าการกระทำของเรามันกระทบโลกขนาดนี้ เราสู้เพื่อช่วยโลก แต่ว่าทำไมมันทำให้เจ้ายิ้มได้ล่ะ
เพราะข้ากำลังสู้เพื่อโลกกับเจ้าเคียงข้างข้าไง
อะไรนะ
โอ้ ดูนั่นสิอีกา
ฮะ อีกาเหรอ ฮะ
อืมเหมือนกับว่าหมาจะต้องอยู่ข้างล่างนี่รอเรานะมั่นใจนะว่าทำได้ซูเปอร์ อะไรนะ
เฮีย เป็นอะไรไปท่านราชา ปวดเข่าหรือไง <laughs> เฮ้ย เฮีย เออ
เมื่อพวกเขาไปถึงด้านบน พวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง นี่มันแย่กว่าที่เราคิดอีก
แต่ข้าว่ามันก็ยังซ่อมได้
นายท่าน เรามีกันแค่หกคนแต่เสามีสิบสองเสาเป็นอย่างต่ำที่เสีย โดยไม่เสียเวลา
ตอนนี้เรามีกันครบหกแล้วนะ ใช่ไหม
พวกเขาแบ่งยาวิเศษกัน และทุกคนวิ่งไปกอดเสาคนละเสา เพื่อทายาให้กับเสาแต่ละต้น พวกเขาเห็นว่ารอยแตกมันค่อยๆฟื้นฟู เงาเริ่มหายไป แต่หลังจากนั้น
โอ้ไม่นะยามันไม่พอ ตายแล้ว
ไม่ มันแตกอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเกาะเสาเจ้าเอาไว้อย่าปล่อยเสานะมันยังไม่หายดีถ้าเราปล่อยเสา มันก็จะพังอีก
ไม่ ข้าจะทำยังไงดี
สถานการณ์แบบนี้ให้โอกาสเราได้แกร่งขึ้นและตั้งใจมากขึ้น
เอาล่ะอานา เจ้าจะต้องตั้งใจสิ
และมันได้ผลอนาตาเซียลืมตาและเลเซอร์ร้อนก็ยิงออกมาจากตา ยิงไปที่ที่เสาเสียหาย และเสามันก็หายดี เมื่อทุกคนมองขึ้นไป พวกเขาก็เห็นว่าเงามันหายไปจากโลกแล้ว
<laughs> นี่มันพระอาทิตย์ใช่ไหม
ก็ถ้าไม่ใช่พระอาทิตย์ก็แสดงว่าท้องฟ้ามีตะเกียงยักษ์นะสิ
<laughs>
เย้เราทำ
เราทำเราทำได้
เราทำได้
อ่าใช่ข้าดีใจนะที่ท่านอยู่เคียงข้างข้าท่านราชา
อะไรนะ
โอ้อีกา
<laughs> ทางซองก้าต้อนรับซูเปอร์เอเชียกับทหารกลับไปอย่างยิ่งใหญ่ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้
ก็ถ้าท่านไม่แนะนำก็ไม่ผ่านหรอก
อนาตาเซียแนะนำราชาเอริกให้พ่อกับมิจิโกะรู้จัก
เราอาจจะชนะแล้วนะท่านพ่อแต่สงครามก็ยังไม่จบ
จริงด้วยนะเสามันหายดีแค่ชั่วคราวแต่ว่าเราต้องรีบหาทางช่วยโลกนี้ ข้าเห็นด้วยข้าได้ยินเรื่องดีๆเกี่ยวกับอาณาจักรโคสตัลปาล์ม ที่นั่นมีชื่อเสียงด้านการปลูกต้นไม้มากที่สุดวันหนึ่งเราต้องไปเยี่ยมเจ้านะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเล็กๆของเราเสมอราชารูบิน อนาตาเซียกับเอริกเริ่มปลูกต้นไม้ด้วยกัน ไม่นานเนินเขาที่ราบก็เต็มไปด้วยต้นอ่อน มันเป็นการเดินทางใหม่ของดาวโลก และสำหรับซุปเปอร์เอเชีย ที่สุดท้ายก็เจอเจ้าชายเออราชาของตัวเอง เออเออ
อืม
เออนี่นี่โกงนี่นะ อ้า
<laughs>